ต่อธนภพเผยเหตุผลที่ทำงานหนักไม่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองแต่เลือกอยู่กับพ่อแม่ เป็นพระเอกหนุ่มที่ฝากฝีมือการแสดงมาแล้ว หลายเรื่องสำหรับต่อธนภพที่ฝากผลงานการแสดงมาแล้ว หลายเรื่องล่าสุด ต่อได้มาเปิดใจผ่านรายการรักคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เล่าถึงสิ่งที่ติดค้างกับคุณพ่อคุณแม่เคยทำให้พ่อแม่เหนื่อยมาเยอะมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกวันนี้ตั้งใจทำงานเพื่อท่าน พร้อมกับเผยเหตุผลที่ไม่ซื้อบ้านหรือคอนโดเป็นของตัวเองทั้งๆที่มีเงินสามารถซื้อได้แล้ว มีเรื่องที่ติดค้างในใจกับคุณพ่อคุณแม่ ในความจริงมันไม่ใช่ติดค้างอย่างนั้น จริงๆผมว่าลูกทุกคนก็ติดค้างพ่อแม่อยู่แล้วในการที่เขาเลี้ยงเรามา แต่ว่ามันเป็นความตั้งใจส่วนตัวสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เราอาจไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่เขาอยากให้เป็นมาตั้งแต่เด็ก ในช่วงเด็กๆ อาจจะออกเส้นทางไปไกลหน่อย เช่นเขาอยากให้ตั้งใจเรียนติดอ่านหนังสือแต่เราก็ไปติดเพื่อน เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยขอให้เราบวชเขาอยากเห็นแต่เราจะรู้สึกว่า ไม่เราอยากมีผมหลายๆ ครั้งในอดีต เราก็มีเรื่องที่เราทำให้เขาเสียใจเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับการที่วันนี้โตมาขนาดนี้เรื่องตอนนั้นมันเล็กมากเลยณตอนนั้นมันดูเป็นเรื่องใหญ่มันก็เลยเป็นความตั้งใจตั้งแต่ผมเริ่มหาเงินได้ด้วยตัวเองเรารู้สึกว่าคิดเองไม่เคยถามเขาเลยแค่คิดว่าเขาคงเหนื่อยกับเรามาเยอะจะดีไหมนะถ้าเขาจะไม่ต้องเหนื่อยแล้วเป็นความตั้งใจมาตลอดทุกการทำงานหนักของผมผมรู้สึกว่าถ้าเขาเหนื่อยกับผมมาเยอะแล้ววันนี้ถ้าเขาไม่ต้องเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแทนผมโอเค ให้คุณพ่อคุณแม่เกษียณได้เลย ใช่ผมไม่แน่ใจว่านับปีถูกไหมน่าจะ5 ปีหรือมากกว่านั้นว่าสิ่งที่ป้า แม่ผมทำอยู่มันเป็นแค่งานอดิเรกแล้วมันควรจะเหลือแค่สิ่งที่ป้ากับแม่อยากทำได้แล้ว มันไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดหน้าคิดหลังเดี๋ยวผมมาช่วยคิด ทำงานเยอะขนาดนี้มีเวลาได้อยู่กับพ่อแม่บ้างไหม นี่คือสาเหตุที่ผมไม่เคยมีที่อยู่เองเลย ผมยังคงปักหลักว่าฉันจะอยู่บ้านกับพ่อแม่ถึงจะเจอกันน้อยก็เถอะหรือวันที่ได้พักตื่นมาก็ยังเจอกัน ซึ่งเคยมีความคิดนะว่าอยากมีที่ที่ได้อยู่ส่วนตัวแต่ผมแค่มองว่าวันนี้ถ้ายังมีคำว่าครอบครัวมาผมก็ยังเลือกครอบครัวก่อนหลายคนชอบถามว่าไม่คิดจะอยู่คอนโดอยู่บ้านตัวเองบ้างหรอไหมครับ แพลนอนาคตไว้ยังไง อยากเป็นนักแสดงต่อไปเรื่อยๆแต่แค่จุดที่อยากเป็นที่สุดคืออยากแสดงโดยที่ไม่ต้องคิดถึงรายได้จุดหนึ่งผมก็อยากให้ acting ของผมมันเป็นงานอดิเรกอยากอยู่ในจุดที่เราพาตัวเองและครอบครัวไปอยู่ในจุดที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังมีอิสรภาพในทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นการเงินและเวลา ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบันเทิงมันมีความธุรกิจอยู่เราไม่ได้สามารถใช้ใจทั้งหมดได้หรอก สุดท้ายมันก็ต้องมีเรื่องรายได้แต่ละปีเพราะเราก็คือคนทำงานคนหนึ่งถ้าวางแผนคิดได้เร็วสุดก็น่าจะอารมณ์พาตัวเองไปอยู่ขั้นนั้นให้ได้